สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ บ้านพี่พรทิพย์ วันนี้เคลียร์ตู้เลยโปรเคลียร์ตู้แล้วก็ขายถูกถูกมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวบอกเบอร์ก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เบอร์พี่พรทิพย์นะคะ โทร add ไลน์เบอร์นี้ได้นะคะ FC ที่เคารพวันนี้พี่พรทิพย์บอกว่าจะเคลียร์ตู้เคลียร์ตู้หมดทุกตู้มี3ตู้แล้วจะขายให้ถูกถูกเลยนะคะท่านผู้ชม
มีสี่ตู้ค่ะพี่แมว
ราคาส่งเท่าไหร่
50ค่ะ
ค่ะ ถ้าโอน50
ค่าส่ง
บาท
ใช่ค่ะ
จากปลายทาง
70 บาทจ้ะ
70 นี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะโทรเบอร์นี้นะคะ ที่ป้าแมวบอกนะเดี๋ยวป้าแมวไปไล่ตู้นู้นมาก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะไล่ทีละตู้นะ ท่านผู้ชมค่ะต้นนี้คืออะไร
ต้นแม่มหาบัณฑิตค่ะพี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชม ต้นแม่มหาบัณฑิตจากพี่พรทิพย์มาเลี้ยงนี่ท่านผู้ชมดูใบเล็กๆก่อนนะคะนี่เลี้ยงมาใบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะเลี้ยงมาแบบนี้เลยนะคะ ใบเล็กๆก่อนนะคะ ต่อมาเขาก็กัดด่างแบบนี้เนาะนี่ พอโตมาเขาเป็นบอนใบที่แข็งนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นบอนใบแข็งนะคะ นี่ มหาบัณฑิตโตขึ้นมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะเขาจะด่างปลายใบมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม พี่พรทิพย์มีต้นลูกแบ่งขายเนาะเดี๋ยวเอาต้นแม่เก็บก่อนพี่พรทิพย์
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมต้นลูกนี่เลยท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลย
ต้นละ 250ค่ะพี่แมว
ต้นละ250 บาทท่านผู้ชมค่ะดูนะเดี๋ยวป้าแมวหยิบให้ดูนะคะนี่สวยๆเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมสวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะมหาบัณฑิตนะ250 บาทนี่อันนี้ก็ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ มีอยู่5กระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมมี5กระถางนะจ๊ะ250 บาท อันนี้ก็กัดด่างนะคะ ไม่ใช่แดดนะเดี๋ยวป้าแมวให้ดูใกล้ๆนะคะนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม กัดใบด่างมาแล้วนะคะ สวยทุกกระถางค่ะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมานพเก้าไซส์ใหญ่ๆก่อน
นพเก้าไซส์นั้นหนูขอ350ค่ะพี่แมวไซส์ตั้งแม่จ้ะ
ท่านผู้ชม ขาวเหลืองชมพูครบหน้านะคะ
ค่ะถ้าใครนั่นแล้วเดี๋ยวหนูจะอัพกระถางเปลี่ยนไปให้ด้วยค่ะ
มันจะอักกระถางมันจะหนักดินไหมล่ะหนู
ไม่เป็นไรค่ะพี่แมวเพราะว่าเขาเวลาเขาห่อเดี๋ยวเขาจะ
มัน ลำบากเนาะคือเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางไซส์5
ใช่ค่ะ ใช่
นิ้วให้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม350
350ค่ะพี่แมว
พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัวต้นนั้น300 บาทค่ะพี่แมว
300 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะพรเจ้าสัวด่างมาแล้วนะ
ค่ะ
อ้าว
อับสร600ค่ะพี่แมว
อุ้ยสายตั้งแม่เลยท่านผู้ชมค่ะอยู่ในกระถาง5
ไซส์ตั้งแม่ค่ะ
นิ้วเนาะ
มีหัวด้วยนะคะพี่แมว
จ้าใช่อ่ะต่อมาด้านนี้จ้า
อันนี้น่าจะเป็น พันเรืองค่ะพี่แมว
นายพันเรืองเท่าไหร่จ๊ะ
พันเรือง150 บาทจ้า อันนี้ขุนสันค่ะพี่แมว
จ้า
ขุนสันก็150ค่ะ
จ้ะคุณสัน150 บาทโอ้โหนางรากสดสวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะ
รากสดเอาไป300 บาทค่ะพี่แมว มีอยู่2กระถางนะคะ
หมดแล้วนะคะมี2กระถางนะ
อันนี้หลวงปู่หิน200 บาทจ้ะพี่แมว
หลวงปู่หินนะโตไปเขาจะขึ้นเป็นเม็ดชมพูข้างในใบนะคะท่านผู้ชม ของป้าแมวมีนะคะถ้าอยากเห็นต้นแม่ดูบ้านป้าแมวนะจะเป็นเม็ดชมพูแต่ใบเขาจะกลมสวยมากจากหลวงปู่หินนะ
ค่ะ
กระถางละ
200 บาทจ้ะ
200 บาทนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อมาด้านนี้จ้า เอาต้นนี้ก่อน
อันนี้ลูกของ อะไรนะพี่แมวดารานพรัตน์
จ้ะ
ค่ะเอาไป100 บาทจ้ะพี่แมว
จะเป็นลูกไม้ดารานพรัตน์นะคะ FC
ใช่ค่ะ
100 บาทจ้ะต้นนี้ก่อน
อันนั้นเกาะเกร็ดค่ะพี่แมว
จ้ะ
เอาไป100 บาทค่ะ
100 บาทค่ะท่านผู้ชม100 บาทเอาต้นในจ้ะ
อันนั้นไม่ได้ขายค่ะพี่แมวค่ะ
ไม่ขายเนาะเอาต้นนี้
อันนั้นก็มีคนจองแล้วค่ะพญาหงส์
พญาหงส์ เอา กอเก็บต้นนี้จ้า
150ค่ะพี่แมว
นี่มีปลายใบด่างมาแล้วนะคะท่านผู้ชม150 บาทนะกอเก็บ
อันนี้สมประสงค์
จ้ะสมประสงค์จ้ะ
สมประสงค์เอาไป200 บาทค่ะพี่แมว
ท่านผู้ชมค่ะเขาไม่ได้เขียวแบบนี้นะคะจะด่างหรือจะกัดขึ้นสีสวยๆนะคะ
สีชมพูค่ะพี่แมวกัดชมพู
นี่นะคะแบบนี้ใช่ไหมหนู
ใช่ใช่ค่ะพี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชมสมประสงค์มี2กระถางนะคะท่านผู้ชม กระถางละ100 บาทเหรอ
200 บาทค่ะ
200 บาท <laughs> 200 บาทนะคะมี2กระถางจ้า
อันนี้เทลาปตีเทลาปตีก็200ค่ะพี่แมว
จ้า จ้ามี2กระถางจ้ะ
ใช่ค่ะไม่มีแล้วนะคะหาไม่ได้แล้ว
หมดแล้วค่ะ
อันนี้ขุมทอง
จ้า
200ค่ะพี่แมวไซส์ใหญ่ค่ะ
โอ้ยใสเบลอเลย
ค่ะ
ใสตั้งแม่แล้วนะคะขุมทองนะ
อันนี้มงคลมณีค่ะพี่แมว
จ้า
ต้นนี้เอาไป100 บาท
จ้า
ค่ะต้นนี้ติดด่าง
จ้า
150ค่ะพี่แมว
จ้า 150 บาทนะคะท่านผู้ชมมงคลมณีนะคะโหลดใหม่มาก็มาลุ้นกันนะคะว่า เขาจะด่างไหมนะจะด่างอีกไหมแต่ว่าเป็นไม้ด่างนะคะท่านผู้ชม มี100 บาทกับ150 บาทนะคะมงคลมณีจ้ะมี2กระถาง
ใช่ค่ะ เจ้าจักรพรรดิเอาไปกระถางนี้เอาไป100 บาท
จ้า
กระถางนี้เอาไป150ค่ะพี่แมว
จ้า นี่นะคะท่านผู้ชม มี100 บาทกับ150 บาทเจ้าจักรพรรดิด่างนะท่านผู้ชมขาด่างนะไม่ใช่ไม่ด่างนะนี่นะคะ ต่อมาโอ้โหอันนี้พลาดไม่ได้เลยเรนูนครท่านผู้ชม
เรนูเอาไปต้นละ100 บาทเลยค่ะพี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชมต้นใหญ่ๆเลยนะคะเรนูนครนะ100 บาทจ้ะท่านผู้ชม สวยๆทุกกระถางเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าเรนูนครเนี่ยอันนี้ก็มีป้ายด่างมาแล้วนะ100 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะ
แม่เดียวกันหมดเลยค่ะพี่แมว
อสงไขยป่ะเนี่ยโอ้ยทำไมสวยจัง
ใช่ค่ะอสงไขยกระถางนี้ขอ500 บาทจ้ะ
จะ500 บาทนะคะท่านผู้ชมหน้าแดงๆสวยๆแบบนี้เลย
ป้ายมาแล้ว อันนี้หนูก็จะอัพกระถางให้ใหม่เหมือนกันค่ะ
จ้ะกระถาง5 นิ้วเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้ล่ะ
อันนี้พัทยาค่ะพี่แมว
จ้า
พัทยากระถางนี้เอาไป100 บาทจ้ะ
โอ้โหท่านผู้ชมคุ้มมากเลยนะพัทยากระถางนี้สวยแล้วกัดสีเนี่ยท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ย
เหลือกระถางสุดท้ายแล้วค่ะ
สวยๆเลย 100 บาท เป็นบอนกาบจ้ะ
บอลกัดเหรียญทอง
จ้ะ
100 บาทเหมือนกันจ้า
โอ้วันนี้ได้100ท่านผู้ชมถือว่าคุ้มมากนะคะเป็นบอนกาบแหลมทองเป็นบอนกาบที่ด่างนะจ๊ะท่านผู้ชม100 บาทเนาะ แล้วต้นที่ด่างๆเลยนะหนู
อันนั้นองค์หญิงอนันดาค่ะพี่แมว
เท่าไหร่เอ่ย
เอาไป300 บาทค่ะพี่แมว
หลอดใหม่เขานะคะท่านผู้ชมที่ด่างเนี่ยคะ
ด่างค่ะหลอดใหม่หลอดใหม่หลอดนี้ก็ด่างค่ะพี่แมว
ด่างนะคะหลอดใหม่ มาด่างแล้วนะเนี่ยนี่นะจ๊ะท่านผู้ชม300 บาทโอ้โหไซส์ตั้งแม่แล้วนะหนู
ใช่ค่ะไซส์แม่ค่ะพี่แมว
จัดต่อมาจ้า
อันนี้มณีวาสนาแผงค่ะพี่แมวเอาไป100
จ้า จ้า
บาททุกกระถางเลยค่ะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชมมณีวาสนาแผงนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ โอ้โหอันนี้อะไร
หลวงปู่ซีดหมดแล้วเหลือ2กระถางเอาไป100
จ้ะ
บาทเหมือนกันค่ะ
โอ้ท่านผู้ชม <laughs> รีบมานะป้าแมวไม่ F นะคะว่าให้ FC ค่ะได้บอนสีสวยๆไปดูได้เชยชมกันนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะกาบด่างมาแล้วนะหลวงปู่สิทธิ์จ้า ต้นนี้
สีกาญจนาค่ะพี่แมว
จ้า มันด่างแล้วนะหนู
เอาไป 400 บาทค่ะ
400 บาทนะคะท่านผู้ชมสีกาญจนาด่างมาสวยๆเลยนพเก้าล่ะ
นพเก้า250ทุกกระถางเลยค่ะพี่แมว
โอ้ อะไรจะขนาดนี้ท่านผู้ชมดู สวยๆเลยนี่นะคะ
หน้าชมพูเลยค่ะ
250นี่นะคะท่านผู้ชมมีอยู่5กระถางนะจ๊ะ
อันนี้ศิลากนกค่ะพี่แมวศิลากนกเอาไป100
จ้ะ
บาททุกกระถางเลยค่ะ
ศิลากนก100 บาทท่านผู้ชมนี่นะคะ สวยๆเลยกัดสีสวยๆด้านนี้ชายชน
ชายชนเอาไป150ค่ะพี่แมว
จ้ะชายชน 150สวยท่านผู้ชม150
ดูพี่แมวดูหลอดใหม่มา
บาทนี่นะคะ ค่าส่งก็แค่50 บาทนะคะถ้าโอนนะไปทาง70 บาทจ้า สวยทุกกระถางค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะชายชนนะ ต้นนู้นไม่ขายเหรอ
ต้นนุนดารานพรัตน์เอาไป 1,500 บาทค่ะไซส์ใหญ่ค่ะเป็นไม้แยกหน่อด้วยค่ะพี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชม จ้ะดารานพรัตน์นะคะสวยๆเลย เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูตู้นู้นต่อจ้า ต่อมาเป็นมิตรไมตรีจ้ะ
50 บาทค่ะพี่แมว
โอ้ยท่านผู้ชมมิตรไมตรี50 บาทมีกระถางเดียวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ อันนั้นมหาเศรษฐีแผงเอาไป 100 บาทจ้ะพี่แมว
จ้ะ นี่แผงแล้วเขาติดด่างนะคะ
อ่ะมัสุหลีไลน์นี้หนูก็ให้100
จ้ะ
บาทค่ะ
100 บาทจ้ะ
เทพอัศราลุ้นเอาไป50
จ้ะ
บาทค่ะพี่แมว
50 บาทท่านผู้ชมชมพูทวีปจ้ะ
เอาไป50 บาทจ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมหมดแล้วหมดเลยนะคะชมพูทวีปนะ ลุ้นป้ายนะคะ50 บาทจ้ะต่อมาด้าน
เดือนกันยา100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะเดือนกันยาใบกลมนะคะท่านผู้ชม100 บาทนะ ต่อมา
อันนั้นมหาราชินีค่ะพี่แมวบอนเก่าหายาก
สวยเขาเป็น ฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นฟอร์มกอนะไม่ใช่ต้นเดียวนะมี2ต้นทุกกระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า
ค่ะ เอาไป150ค่ะพี่แมว
150 บาทมหาราชินีนะคะเป็นบอนเก่านะ ด้านนี้
อันนี้
สวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะพี่แมว อันนี้ซับพูนผลแผง
จ้ะ
เอาไปกระถางละ100 บาททุกกระถางเลยค่ะพี่แมว
เขามีโอกาสป้ายนะหนู
มีค่ะเขาผ่าจากแม่ป้ายค่ะพี่แมว
ซั บพูนผลนะคะท่านผู้ชมซับพูนผลที่ไม่ป้ายนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า100 บาทนะคะซับพูนผลนะ นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ซับพูนผลใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะพี่แมวมี2 แถวค่ะ
ซับพูนผลนะคะท่านผู้ชมไม่ป้ายนะคะลุ้นป้ายนะลุ้นป้ายลุ้นด่างเอาไปราคา100 บาทจ้ะ ด้านนี้ล่ะ
เจ้าชายมาวินค่ะพี่แมว เอาไป100 บาทเหมือนกันค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชม ใบนี้ก็มีติดด่างมาบ้างแล้วนะเจ้าชายมาวินค่ะ100 บาทชายชนลุ้นป้ายล่ะ
50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ 50 บาทราคาเดียว
อันนี้ติดป้าย100 บาท
อ๋ออันนี้มีป้ายด่างมา
ใช่ค่ะ
มีป้ายแดงมาบ้างให้ 100 บาทจ้ะท่านผู้ชมมีป้ายแดงมาบ้างนะคะแบบนี้นะป้ายแดงมา2
ค่ะ
ใบก็100 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมด้านนี้100 บาทนะคะชายชนนะ อันนี้ล่ะหนู
อันนี้ เป็น
ไหนดูสิ
อะไรนะ แสนคำแมนแผง
แสน จ้า
ค่ะพี่แมวเอาไป100 บาทจ้า
จ้ะ สวยๆเลยนะคะแสนคำแมนแผงจ้ะ100 บาทจ้ะชมปาดล่ะ
โฉมผัดไซส์ตั้งแม่เอาไป100ค่ะพี่แมว
จ้ะชมปาดไซส์ตั้งแม่100 บาทด้านในจ้ะ
อันนั้นลูกไม้ของ ธาตุบางแก้วกับ ไอ อะไรนะหนูก็ลืมชื่อ
อ่ะเท่าไหร่เอ่ย
100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ 100 บาทนะคะท่านผู้ชมโอ้โหวันนี้พี่พรทิพย์ปล่อยสวยๆแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
อันนี้เป็นมงคลปฐมค่ะพี่แมว
จ้ะ
เอาไปต้นละ50 บาทค่ะ
โอ้มี2 ต้นท่านผู้ชมค่ะมี 2 ต้นนะ
มี 2 ต้นค่ะ
แล้วด้านนี้ล่ะชื่ออะไร
อัน เสตามาศ
จ้ะ
ค่ะ100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะเสตามาศนะคะท่านผู้ชม100 บาทนะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนโอ้โห
200ค่ะพี่แมว
สวยมากท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะราคานี้ไม่แพงนะหนุมานหาวเป็นเดือนเป็นดาวเป็นเดือนจ้ะด้านนี้เลย
ลูกไม้ศิลาหุ้มทองค่ะ
จ้ะ
เอาไป100 บาทจ้ะพี่แมว
โอ้โหไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้ศิลาหุ้มทองนะคะ100 บาทเนาะเหมือนแม่เลยนะคะเหมือนแม่เลยนะนี่มี2
เหมือนแม่ค่ะ
กระถางจ้ะด้านนี้ล่ะ
เหมือนกันค่ะลูกไม้เหมือนกันค่ะ
100 บาทเนาะ
ค่ะ
จ้ะด้านนี้จ้ะ
ไอ มงคลทรัพย์ค่ะพี่แมว
จ้ะ
เอาไรนี้หนูให้ไป50 บาทค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชมหมดแล้วหมดเลยนะคะ50
ใช่ค่ะ
บาทจ้า ค่ะมาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมโอ้โหยิ่งโตยิ่งสวยค่ะท่านผู้ชมจ๋า
อะไร
ด้านนี้
ไอสีเจริญกรุงค่ะพี่แมว
จ้า
เอาไปกระถางละ100 บาทค่ะพี่แมว
โอ้วันนี้ให้100ท่านผู้ชมรีบ F เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยสีเจริญกรุงนะท่านผู้ชมจ๋า โอ้ยสวยมากแล้วต่อมาล่ะ
ขุนสุภาขุนสุภาก็100ค่ะพี่แมว
ขุนสุภา100นะคะท่านผู้ชมเป็นบอนเก่านะคะขุนสุภานะอันนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้วหนู
ชินบัญชร200 บาทค่ะพี่แมว
นี่ท่านผู้ชมค่ะชินบัญชรนะคะ200 บาทมีอยู่4 กระถางนะคะ
ไผ่ด่างไผ่ด่างเอาไป100 บาทค่ะมีอยู่4กระถางนะคะพี่แมว
จ้ะ ไผ่ด่าง100 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ100 บาทนะคะ ฝากไปถึง พี่อะไรเนาะอยู่ทางหนองเล้าไก่โทรมานะคะได้ไผ่ด่าง100 บาทนะเที่ยวนี้โทรมาหาพี่พรทิพย์นะจ๊ะนี่นะคะท่านชอบตระกูลไผ่นะคะโทรมานะจ๊ะกระถางละ100 บาทจ้า
สร้อยแสงแดงก็100ค่ะพี่แมว
กระถางละ100 บาทเนาะ
อันนี้เพชรมณฑล
จ้า
150ค่ะเหลืออยู่กระถางสุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้ไม่แพงนะเพชรมณฑลเนี่ยเขามีโอกาสด่างไหมหนูป้ายไหม
มันเป็นบอลกัดสีค่ะพี่แมวใช่ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวสวยนะคะท่านผู้ชมเพชรมณฑลนะ150 บาทท่านผู้ชมค่ะนี่นะ จ้ะต่อมา
เมืองใหม่ค่ะพี่แมวเอาไป150มีอยู่2กระถางค่ะ
จ้ะ 150 บาท2กระถางนะจ๊ะ
บันดาลทรัพย์บันดาลทรัพย์ก็150 บาทค่ะ
จ้ะ ด้านนี้หนู
นาลีบูรพา เอาไป150ค่ะพี่แมว้
โอ ท่านผู้ชมป้ายสวยๆขนาดนี้เลย150 บาท ถูกมาก
ใช่ค่ะขายเทค่ะรีบ
วันนี้โปะเคลียร์ตู้เพราะว่า
โปรเคลียร์ตู้ค่ะ
ตู้เขาอะรั่วท่านผู้ชมขาเขาจะเปลี่ยนตู้มา
จะเปลี่ยนผ้ายางใหม่ค่ะพี่แมว
เปลี่ยนใหม่หมดเลยตู้น้ำไม่อยู่เลยจ้ะ
ไอ้ไก่ทองประเสริฐ
จ้ะ
เอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะท่านผู้ชมขาไก่ทองประเสริฐนะคะ70 บาทนี่นะอันนี้ละหนู
อันนี้นางรากสดแผง
จ้ะ
ค่ะต้นนี้มีสองกระถางนี้มี2ต้น
เท่าไหร่เอ่ย2ต้น
กระถางละ100ค่ะพี่แมว
นะ 100 บาทเหมือนกันทุกกระถางเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมกระถางละ100 บาทเขามีโอกาสป้ายนะคะนางรากสดนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะนางรากสดนะมีโอกาสป้ายนะจ๊ะ100 บาทจ้ะ ต่อมาจ้า
อันนั้น9ทับค่ะพี่แมว9ทับเอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะโอ้โหไม่ถูกอย่างนี้ล่ะมันแพง
เคลียร์ตู้ค่ะพี่แมว
มันถูกแล้วคือ FC เขาได้ใจหนูเคลียร์ตู้อย่างเงี้ยคือว่า ถูกมาก ตู้ทำไมมันรั่วแบบนี้นะเนี่ย <laughs> ไม่พอดีป้าแมวไม่มีตังค์เนาะปล่อยให้ FC ไปนะคะ9ทับ70 บาทท่านผู้ชมถูกๆเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ9ทับพี่บนทิพย์เขาเลี้ยงมาไม่ด่างแต่ตอนนี้เขาได้ด่างแล้ว1ต้นนะคะจากเลี้ยงมาไม่ด่างเลยนะ
แม่พันธุ์ค่ะพี่แมว
เป็นแม่พันธุ์ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นบอนสีสวยๆของพี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชม ค่ะต่อมาด้านนี้จ้า
สีบุรีรัมย์ค่ะพี่แมว 70 บาททุกกระถางเลยจ้า
จ้า สีบุรีรัมย์ก็สวยๆเลยท่านผู้ชม70 บาทจ้ะต่อมาด้านนี้จ้า
อันนั้นหนูจำชื่อไม่ได้ค่ะพี่แมว
ขายไหม
เอาเก็บไว้ก่อนค่ะเดี๋ยว
จ้ะแล้วต้นนู้นอ่ะ
อันนั้นก็ไม่รู้ชื่อค่ะ
เอาขายไม่รู้ขายไหม
เอาไป70 บาทค่ะ
70 บาทนะคะท่านผู้ชมไม่รู้ชื่อนะคะ ด้านนี้
อันนี้พญาขอมเอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
150 บาทมี3กระถางนะจ๊ะท่านผู้ชมโอ้นี่อะไรสวยๆเลยเนาะ
ค่ะ นางวิค่ะพี่แมว
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
100 บาทค่ะ
100 บาทนะคะนางวิชุดานะมี3กระถางจ้า
สีบุรีรัมย์เหมือนกันค่ะพี่แมว
อ๋อ อันนี้
อันนี้หนูผ่าจากเพชรเจ็ดสีเขาแผง
แผงเป็นในนั่นนะหนู
ใช่
เศรษฐีพันล้าน
เอาไป50 บาทพี่แมว
จ้ะ
ค่ะ
50 บาท
อันนี้
พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัวลุ้น50 บาทค่ะพี่แมวเหลือต้นเดียว
จ้ะอันนี้เป็นไซส์แม่นะคะท่านผู้ชมนี่ไซส์แม่นะคะ เอามาให้ดูเลยนะไซแม่ชื่ออะไรนะหนู
ไอ หนึ่งตะวันพันดาวค่ะพี่แมว
จ้ะหนึ่งตะวันพันดาวนะคะนี่ตอนนี้ตั้งชื่อไปแล้วนะคะแต่ก่อนเป็นลูกไม้นะ
ค่ะ
นี่เขาเลี้ยงมาจากท่านผู้ชมเลี้ยงมาจากแบบนี้เลยนะคะ นี่ต่อมาก็กัดสีแบบนี้ เขาจะกัดสีมาเรื่อยๆเลยท่านผู้ชมขานี่นะคะหนึ่งตะวันพันดาวจดทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว
สีเขาจะเข้มกว่านี้นะคะพี่แมว
ใช่เพราะอันนี้มันยังไม่เต็มที่เนาะ
ค่ะ
แล้วลูกเขาขายยังไงเอ่ย
ลูกขายต้นละ100 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะท่านผู้ชมหนึ่งตะวันพันดาวนะกระถางละ100 บาทจ้ะสวยๆเลยทุกกระถางเลยนะคะ แล้วต่อมาโอ
ปราสาททอง้ค่ะพี่แมว
ยสวยมากเท่าไหร่เอ่ย
100 บาทจ้า
100 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมปราสาททองนะเขากัดสีสวยมากนะคะ จะกัดสีสวยมากกว่านี้อีกค่ะท่านผู้ชมจ๋าปราสาททองนะ นางสวาหะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะท่านผู้ชม
ต้นใหญ่100ต้นเล็ก50ค่ะพี่แมว
นี่ต้นนี้50ต้นนี้100 บาทนะคะท่านผู้ชม
อันนั้น
พันวังไหม
พันวังค่ะพี่แมวเอาไป50
จ้ะ
บาทจ้ะ
50 บาทท่านผู้ชมจ๋า ผีเสื้อสมุทร
50 บาทจ้ะ
50 บาท ตอนนี้
ไอ แม่น้ำท่าจีน
จ้ะ
100 บาทค่ะพี่แมว
100 บาท ใบ
อันนั้นหยาดเพชร
จ้ะหยาดเพชร
หยาดเพชรเอาไป100
ที่มือป้าแมวจับเนี่ยหยาดเพชรนะคะ100 บาทจ้ะ ปู่เมฆล่ะ
ปู่เมฆก็100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะปู่เมฆมี2กระถางนะคะท่านผู้ชม
อันนั้นสุโขทัยค่ะพี่แมว
จ้ะ
สุโขทัยเอาไป70 บาทค่ะ
ค่ะมี3กระถางนะคะท่านผู้ชม70 บาทนะคะสุโขทัยนะนี่ค่ะสีสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ป้าแมวก็ฝากบอนสีโอ้เนี่ยน้ำมันไม่มีในตู้น้ำมันแห้งหมดเลย
น้ำมันแห้งหมดเลยพี่แมว เติมเท่าไหร่มันก็ไม่อยู่
เขาจะเปลี่ยนตู้ใหม่นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นโอ้โห ตู้มันก็รั่วทุกตู้ดีไหมยังไงให้ขายถูก FC ไปเลยเนาะนี่นะคะ เป็นเบอร์ของพี่พรทิพย์จ้า FC ที่เคารพนี่นะคะ มาแล้วนะ วันนี้ถูกดูกันให้จบไลฟ์จบคลิปนะคะท่านผู้ชมจ๋าป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์นะคะ สวัสดีจ้า